ก็ตอนนี้มีเสน่หาสัญญาแค้นกับหงส์อยู่ก็เลยไม่อยากให้มารบกวนสมาธิละครนะคะ
อืมจริงมี
อืม
มีเบรก
จริง ๆ มีติดต่อ
เบรกไปเยอะไหมคะพี่ที่แบบว่ามีปฏิเสธไปเยอะไหม
ก็เจนนี่ว่าคนคงรู้ด้วยอะ
แสดงว่าก็มีติดต่อเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ไม่เยอะ
อา จริง ๆ มันเป็นเพราะคิวละคร หรือว่าอะไรคะ ที่ไม่ได้รับ
อยากให้
คิวละครค่ะเพราะตอนนี้เสน่หาก็จะ
อย่างเดียวเลยเนาะเออ
on air แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หงส์ก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายเยอะอะค่ะ
เจ็ด วันเลยไหมคะ?
ค่ะ
เจ็ดวันค่ะ
เออ ตอนนี้เรื่องละครถ่ายไปถึงไหนแล้วคะพี่เจนนี่
เสน่หาปีเอ่ออาทิตย์นี้ปิดกล้องอะค่ะ
อา
ส่วนหงส์ก็ถ่ายต่อ
อืมยัง
คือเราวางแผนเรื่องของงานอิเวนต์ยังไงบ้าง อาจจะพัก หรืออะไรเงี้ย ให้เวลาครอบครัว หรือรับน้อยลง
ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อืมแต่ก็
อาแบบนี้ถ้า ถ้าเสน่หาสัญญาแค้นปิดกล้อง เราจะแบบหันมารับอิเวนต์เยอะขึ้นไหมคะ
ยังค่ะ
อา ก็ยังคงเป็น
ค่ะ
เรื่อย ๆ ไปก่อน
ค่ะ
อืม
อันนี้ที่เราเบรกนี่คือแบบว่ายังไงพี่เจนนี่ไม่อยากรับอีเวนต์แล้วหรือว่าหลังจากละครเนี้ยค่ะ
เปล่าค่ะก็ ถ่ายละครนะคะ
อืมหมายความว่าถ้าหลังจากจบละครแล้ว
ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งอะค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้จะแบ่งงานกันละครกับเรื่องครอบครัวแบบแบ่งชัดเจนไหมครับพี่เจน
ใช่ใช่ค่ะ
จะให้เวลากับส่วนตัวมากขึ้นไหมครับ
อะไรนะคะ
จะให้เวลากับครอบครัวหรือเรื่องส่วนตัวมากขึ้น
ก็ก็ก็เป็นปกติต้องให้เวลามากกว่างานอยู่แล้วอะค่ะ
เจนนี่เกี่ยวกับทางฝั่งของพี่เอด้วยไหมอย่างเงี้ยเหมือนพี่เอไม่อยากให้รับงานอะไรอย่างงี้ด้วย
ไม่เกี่ยวค่ะ
พอเจอพวกเจอพวกเราอะไรเงี้ยคิดถึงอยากจะมาออกงานอีเวนต์ไหมพี่
เออ
<laughs> ก็อยากแต่ว่าจริงๆแล้วพอพอมีอีเวนต์เยอะก็
ครับ
มันเหมือนกับละครเราเราไม่ได้เต็มที่อะค่ะก็อยากจะทำให้ละครเต็มที่ก่อนนะคะ
อืม
สุดท้ายฝากละครหน่อยพี่
ค่ะก็เสน่หาสัญญาแค้นนะคะยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหงส์เร็วๆนี้แน่นอน